สวัสดีครับ มาเด้อ วันนี้มากินข้าวกลางวันกันเด้อ ก็นาตาพงคือเก่าแหละ ให้แม่ใหญ่ผัดหมี่ให้กินอีก วันนั้นแซ่บมาก วันนี้เอาใหม่อีก วันนี้เอามาสามห่อเลยครับ โอ้ ยังอร่อย ของเขาอร่อยดี ก็เลยจัดอีกครับวันนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะนั่งบังลมให้
ลมมันแรง
ลมแรงเว้ย บังลมก่อนครับ ลมแรงๆ วันนี้
เอาเสื่อลง
ไม่เสื่อ
เห็นแล้วเสื่อ
ลมแรงโพด หาของบังลมให้แม่ใหญ่ก่อน ที่ได้กินเร็วๆ เนาะ เพื่อนๆ แวะเข้ามาทักทายมากินผัดหมี่ตะข้าวเที่ยงกันเด้อวันนี้ แซ่บๆ ว่าจะเอาส้มตำมาตำดาแหละ แต่ว่าคือยังหลายอย่างโพด ขนของเนาะ ขนหลายอย่าง ไหนจะครก ไหนจะเครื่องปรุง โอ้ หลายอย่างโพด เดี๋ยวส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะครับเนาะ แซ่บๆ ยามบ่าย ยามเที่ยง
มาเด้อจ้า กินคั่วหมี่นำกัน ใส่ผักนี่แหละ เดี๋ยวสิ
จัดไปครับ จัดไป บรรยากาศบ้านนอกเอง โอ้ย ลมชิวๆ เลยว่ะ
ลมแรงจ้ะ
วันนี้ลมแรงเนาะ
หนาวตอนเช้านะ
ตอนเช้าหนาวหนาวดี โคราชบ้านเองหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ไหนอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยน่ะ ปีใหม่ก็กลับมาบ้านเองเด้อ เอาเต็นท์มากางเด้อ ทุ่งนาบ้านเอง โอ้ย บรรยากาศอย่างดีเลย เย็นจ่อยๆ เลยแล้ว ปีนี้จินอนเต็นท์จักหน่อย
แกที่มาเข้าดาว
ที่มาเข้าดาวก็นานี่แหละ
มาเข้ากับใคร
มาเข้าแต่ลูกชายก็พอ ใหญ่เขาไม่มา ใหญ่เขาจะเฝ้าบ้าน หัวบ้านหายวะล่ะ ฉันจะมาเข้าก็นานี่แหละ
มาเข้ากับหมาสามตัวสี่ห้าตัว
เข้ากับหมานี่ก็ได้ หมาสามสี่ตัวนี่เป็นหมู่กันเนาะ โอ้ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เที่ยงแล้วครับ ใกล้สิได้กินแล้ว มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มาเด้อ มาเด้อ ใครยังบ่มีอายกินก็มาเอาผัดหมี่ไปกินเด้อครับ วันนี้จัดจานใหญ่เลยวันนี้ ผัดหมี่โคราชบ้านเอง หนองฟานนั่นน่ะ ของเขาอร่อย แกเอ้ย ติดใจวันนั้น โอ้ เอามาอีกจักทีเถอะนะ แก้มือใหม่ แซ่บ วันนี้ก็ไม่ได้เอาตอนหมูมาอีกแหละ ลืม ใกล้เคียงแล้วครับ ใกล้เคียงแล้ว หอม หอมเตะจมูก ห้วนห้วนห้วนเลย น่ากินครับ น่ากิน โอ้ เส้นอัวยั่วอายะ เส้นเหนียวนุ่มเลย เร่งไฟแรงๆ ก็จัดไปเลยครับ แซ่บๆ นัวๆ ฉันชอบกินแฉะๆ แบบนี้ดิ ฉันว่ามันอร่อยดีดิ
ใส่น้ำพอดีเลยนะ
เออ
ใส่น้ำเป๊ะ
วันนี้กะปริมาณเป๊ะๆ เลย ใส่น้ำทีเดียวจบเลย พอดีเลย วันนั้นใส่น้ำสามครั้งกว่านะ ลองเนาะ มือใหม่นะวันนั้นเนาะ วันนี้รู้หลักแล้ว วันนี้ใส่ทีเดียวจบเลย แห้งๆ พอแห้งก็จบเลย ไหนจานละไม่ใหญ่
เดี๋ยว พอยัง พอแล้วเหรอ
อย่าให้มันแห้งหลายเลย พ่อใหญ่ชอบแฉะๆ มา
ปิดไฟ
ปิดไฟก่อนเด้อ
เสร็จเรียบร้อยจ้า
แซ่บ
จ้า
น่ากินไหมครับ
นี่จ้า มาเด้อ
ให้เก็บหน่อย น่ากินไหมครับ ผัดหมี่โคราช ขอบคุณที่รับชมนะครับผม